สวัสดีครับผม KONGPHOP วันนี้เราจะมากิน ASMR มันจะเป็นทางแนวตั้งนะแนวตั้ง แนวตั้ง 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 แนวตั้งเหี้ยแล้วเนี่ย นี่มันเป็นมาม่า มาม่า รสไข่เค็มนะครับ โคตรอร่อยอยากจะบอก ดู อยากให้ทุกคนดูตอนตีหนึ่งตีสองนะครับ <laughs> เอาเลย แซ่บอีหลี แล้วก็มีนี่ครับ โค้ก <laughs> แต่เขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์นะครับ แซ่บ แซ่บอะครับก็คือมันแซ่บ ทำไมหรอแซ่บ เข้าด้วยนะเข้า แต่เขาไม่เข้า <laughs> เหี้ยกูล้อเล่นเลยสัส อร่อย อร่อยจริง สุดยอด ถึงจุดสูงสุดชิโมจิ อร่อยครับน้องๆ อร่อย ไปซื้อกิน มาม่ารสไข่เค็ม มาม่าที่อะไรวะคุณลืมชื่อแล้ว อร่อยครับอร่อย เอาไปซื้อกินดูครับ เขียนหน้าตาตัวเองมาตอนกินไอ้เหี้ย อันนี้ก็อร่อยครับ อร่อยมากๆเลยครับน้องๆ เขาไม่ได้จ่ายนะครับ อร่อย อะไรครับอะไรครับน้องๆ ดูคนเสือกครับคนเสือก คนเสือกครับน้องๆ กินรสอะไรครับ
ฮะ
กินรสอะไรครับ
มาม่าโอเครสผัดไข่เค็ม
คนเสือกครับคนเสือก เอาสปอนเซอร์ไหมครับ
นี่มันโค้กไม่ใช่สปอนเซอร์
ครับผม ครับโค้กครับไม่ใช่สปอนเซอร์ครับ มึงเอาไปได้แล้วไป กูจะกินของกูกับคนดูกู แซ่บ หมดแล้วจะเบิดแล้ว น่าจะทำเยอะกว่านี้นะ มันไม่เผ็ดนะครับทุกคนเผ็ดนิดเดียว ไอ้เหี้ยเกือบตก ตกแล้วครับน้องๆ มันไม่สกปรกครับน้องๆ หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ แต่ผมยังไม่อิ่ม เลยมา
เอามาคน
ผมยังไม่อิ่มครับทุกคน อะไร
มาม่าผม มา คำเดียวไป
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> กูจะไปกินโชว์แค่นี้เปลี่ยนคลิปไปแล้วกัน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ จุ๊บจุ๊บ <laughs> บ๊ายบายไปแล้ว